ผมกัมปนาทหรือชื่อโจ้นะครับ เป็นเจ้าของอู่ JP Auto นะครับ เดี๋ยววันนี้เราจะมาสาธิตการใช้กาว Loctite ควบคู่กับประเก็นฝาวาล์วของรถ BMW นะครับ ซึ่งมีปัญหาเรื่องการรั่วซึมบ่อยมาก
ครับผมรบกวนด้วยครับ
วันนี้เราจะมาเสนอวิธีการใช้กาวประเก็น Loctite เบอร์ 5699 ควบคู่กับ การใช้ประเก็นฝาวาล์วนะครับ
ครับ
แรกเริ่มเดิมทีเนี่ยปัญหาของรถ BMW เครื่อง M50 6 สูบเนี่ยก็คือว่าพอเราใช้งานไปนานๆแล้ว มันจะมีเกิดการหน้าเข้าตังเนี่ยบริเวณฝาครอบวาล์วซึ่งมันทำจากโลหะประเภทพวกซิงค์
ครับ
พอเกิดจากหน้าเข้าตังปุ๊บเนี่ยมันจะทำให้น้ำมันเครื่องเนี่ยอย่างเงี้ยบริเวณเนี้ยรั่วเข้าไปที่เบ้าหัวเทียน
เพราะผิวมันไม่เรียบ
เพราะผิวมันไม่เรียบพอรั่วเข้าไปที่เบ้าหัวเทียนปุ๊บเนี่ยน้ำมันเครื่องมันจะลงไปในรูหัวเทียนมันทำให้การจุดระเบิดไม่สมบูรณ์
ครับ ครับ
เครื่องยนต์ก็จะสะดุดกินน้ำมันเดินไม่เรียบ
อ๋อน้ำมันจะรั่วลงไปใช่ไหมครับ
ใช่ วิธีการแก้ปัญหาเนี่ยถ้าเป็นเมื่อก่อนที่เรายังไม่มีกาว Loctite ตัวนี้
ครับ
ผมก็จะส่งฝาครอบวาล์วเนี่ยเข้าโรงกลึง
อืม
เขาก็จะปาดหน้าบริเวณเบ้าหัวเทียนกับบริเวณที่สัมผัสกับฝาสูบด้านบน
ครับ
ให้เรียบเป็นเนื้อเดียวกันแล้วไม่มีหน้าเข้าตัง
ครับ
จากนั้นผมก็จะเปลี่ยนประเก็นใหม่แล้วประกอบกลับเข้าไป
อ่า
ก็จะใช้งานได้ แต่พอผมมาเจอกาว Loctite 5699 ตัวนี้
ครับ
ผมไม่ต้องส่งฝาครอบวาล์วนี้ให้โรงกลึงปาดซึ่งเสียเวลาประมาณ
ครับ
1-2 วัน
ครับ
และเสียค่าใช้จ่ายประมาณ 700-800 บาท ขั้นแรกเราจะต้องเริ่มทำการล้างฝาครอบวาล์วก่อน ทีนี้ผมจะสาธิตวิธีการใช้ Part Cleaner ล้างฝาครอบวาล์วซึ่งมีประสิทธิภาพในการชำระล้างสูง เราเริ่มเขย่ากระป๋อง แล้วเราก็ฉีดทำความสะอาดบริเวณที่เราต้องการ สังเกตจากผิวโลหะจับเนี่ย สะอาดเลยเนี่ยคราบดำๆติดขึ้นมาทันที
อืมคราบเขม่าออกหมดเลย
คราบเขม่าออกมาเลยเนี่ย
ครับประสิทธิภาพการล้างค่อนข้างดีมาก
ค่อนข้างสูงแล้วไม่ต้องใช้เบนซินล้างซ้ำ
แล้วประหยัดเวลาด้วย
แล้วก็ประหยัดเวลากว่า เนี่ยเราฉีดบริเวณที่เราต้องการ
อืม
จะใช้ กาวประเก็น สังเกตนะครับ สะอาดเลย
คราบ
คราบออกหม
เขม่าคราบน้ำมันนี่ร่วงลงไปเลย
ดเลยนี่ไม่ต้องใช้เบนซินล้างซ้ำซึ่งประหยัดเวลา
อืม
ขั้นตอนการใช้กาว Loctite 5699 นะครับหลังจากที่เราทำความสะอาดฝาวาล์วด้วย Hard Cleaner เรียบร้อยแล้วนะครับ เราก็ ทำการ บีบกาว เราตัดหัวจุกก่อนนะครับแล้วเราก็บีบกาว
บีบเลยครับ
เนี่ยถ้าฝั่งที่ผิวไม่เรียบก็คือฝั่งฝาครอบวาล์ว นี่นะครับ เสร็จเราก็นำประเก็นวางลงไป เสร็จเรียบร้อยเราก็ทาด้านนอก วิธีการทาด้านนอกเนี่ยเราไม่จำเป็นต้องไปวนด้านนอกนะครับเราวนจากขอบด้านในเพราะน้ำมันเครื่องมันจะลีกจากด้านในเท่านั้น หลังจากที่เราทาประเก็นเรียบร้อยแล้วเราก็เอาประเก็นมาวางไว้บนฝาครอบวาล์วเสร็จแล้วเราก็พลิกฝาครอบวาล์วประกบลงไปที่ฝาวาล์ว จากนั้นเราก็ทำการขันน็อต แต่ละตัว
ประกอบ
เพื่อประกอบให้มันเสร็จ ทั้งหมดเนี่ย ใช้ระยะเวลาประมาณ1 ชั่วโมงเพื่อให้กาวเนี่ยเซ็ตตัว ถ้าเกิดว่าเป็นประเก็นอ่างน้ำมันเครื่องแบบเรียบๆแบบนี้เราสามารถใช้กาว Loctite เนี่ยแทนประเก็นได้เลยโดยที่ไม่ต้องใช้ประเก็น กับรถรุ่นนี้เครื่อง N42 ของ BMW E90 สำหรับรถคันที่ผมใช้อยู่คันนี้นะครับ BMW X5 นะครับ เราก็จะมาแนะนำ วิธีการขันน็อต ล้อ พิเศษซึ่งมี1ล้อต่อ1ตัวนะครับน็อตล้อพิเศษเนี่ยจะใช้เครื่องมือพิเศษของ BMW นะครับซึ่งมีเฟืองขนาดเล็กๆถี่ๆเพื่อป้องกันการโจรกรรมนะครับแต่ทีนี้ปัญหาก็คือมันไม่สามารถขันได้แน่นเกินกว่า30 ปอนด์ถ้าเกิดเราขันแน่นเกินไปจะทำให้มันเนี่ยรูด เราก็เลยจะต้องใช้ผลิตภัณฑ์ตัวหนึ่ง ซึ่งก็คือ Loctite 243 นะครับซึ่งมีความสามารถในการป้องกันการเกลียวคายมีประสิทธิภาพสูงนะครับ วิธีการใช้งาน Loctite 243 นะครับขั้นแรกเราก็ถอดน็อตพิเศษด้วยเครื่องมือพิเศษออกมา จากนั้น เราก็หยอดกาว Loctite เข้าไปที่บริเวณเกลียวประมาณ1 เซนติเมตรจากนั้นเราก็ใส่เข้าไป ตอนนี้เราก็ไม่ต้องขันแน่นมากเราไม่ต้องกลัวหลุดแล้ว ประมาณ30 นิวตันออก เรียบร้อย มีอีกบริเวณหนึ่งนะครับที่จะแนะนำให้ใช้กาว Loctite 243 กันคายตัวนี้นะครับก็คือบริเวณหัวโช้คอัพของรถยนต์นะครับ น็อตหัวโช้คอัพเนี่ยมันจะเกิดการสั่นสะเทือนอยู่ตลอดเวลาเวลาที่เราเจอถนนไม่เรียบหรือถนนขรุขระเนื่องจากแรงต้านของสปริงเพราะฉะนั้นเนี่ยผมจึงแนะนำให้ใช้กาว Loctite 243 เพื่อหยอด กันเกลียวมันคายวิธีการใช้งานก็ง่ายๆนะครับ หยอดกาว Loctite บริเวณเกลียวน็อตตัวเมียของหัวโช้คจากนั้นเราก็ขันเข้าไปที่หัวโช้คอัพ แล้วเราก็ใช้ เครื่องมือบล็อกเบอร์ 22 ขันเข้าไปให้แน่น เท่านี้เราก็ตัดปัญหาเรื่องการคาย ของน็อตหัวโช้คได้แล้วครับ